สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาจารย์แม่ศิริ เจ โอ ทู Official นะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี บอสโจ สวัสดี เอฟ ซี ลุงอำนาจนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปโดยไม่โคตรไม่ผ่านโฆษณานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปเห็นโพสต์นะคะ ของลุงอำนาจนะคะ ที่เพจ Facebook ของลุงอำนาจโพสต์เอาไว้นะคะ คำพูดก็คือว่านะคะ น้ำใกล้จะลดแล้วล่ะนะคะ ก็ลุงอำนาจคือใคร ลุงอำนาจก็คือเอ่อพี่ชายบอสโจนะคะ ก็เรียกกันสองในนามก็คือป๋าอำนาจกับลุงอำนาจนะคะ เพราะว่าคือก็ท่านเป็นผู้บริหารคนหนึ่งของวงสาวน้อย ป๋าอำนาจก็จะดูแลเรื่องทั่วๆไปนะคะ เป็นคนบอยนะคะ แล้วก็ดูความเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ทางด้านปฏิบัติการนะคะบอสโจจะดูด้านการแสดงนะคะ ก็ดูแลระเบียบของคนเป็นฝ่ายบุคคลนะคะนะ ก็เท่าที่ได้รู้อะป๋าอำนาจเป็นคนที่ขรึมขรึมไม่ค่อยพูดนะคะ ยังไม่ค่อยพูด อาจจะแม่เจอก็ไม่ค่อยได้เสวนาคุยกันเท่าไหร่ก็ทักทายกัน แต่หากแต่ว่านอกจากตอนวันก่อนที่ไปงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปงานวันวันเอ่อกฐิน อันนั้นได้คุยกันเยอะมาก เพราะว่าเป็นวัยสวกันแล้ว แล้วก็วันที่รถตกถนนน่ะ พอเอาขึ้นมาแล้วก็มาจอดรถแล้วก็อยู่หลังบ้านด้วยกันนะคะ แล้วก็พอสุบินเขาก็นั่งคุยกัน เพราะวัยด้วยกันนั่นแหละ มีกลุ่มคนสวอยู่นะคะ ก็ได้คุยแกไม่ช่างพูดนะคะ แต่พูดน้อยต่อยหมัดนะคะ โพสแต่ละโพสของป๋าอำนาจนี่ก็สะอึกเลยนะคะ เนี่ยคำว่าน้ำใกล้ลดแล้วล่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปโยงได้ว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับเรื่องที่วันก่อนที่เหตุการณ์ของวงสองที่บอสไปประชุมไหม อันนี้คือก็ยังไม่แน่ใจ คงจะต้องติดตาม เพราะว่าวันก่อนที่บอสไปประชุมของบุคลากรวงสอง ถูกไหม อันเนี้ยต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดละ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมีงานทำอีกแล้วนะคะ ก็เนาะบรรดาหมู่มวล เอฟ ซี ทั้งหลาย คงไม่ปล่อยให้รอดสายตา ถูกไหมคะ เพราะว่าคำพูดมันเป็นคำพูดกำกวมอะ ถูกไหมคะ ไม่ชี้อะไรทั้งหลายแหล่เนาะ หมู่มวลทั้งหลาย หมู่มวล เอฟ ซี มีงานทำนะคะ ก็ เพราะว่าประเด็นน่ะมันร้ายแรงไงคะที่ที่ที่เมื่อวานเนี่ยสองสามประเด็นที่เราได้คุยกันไปหลายๆคลิปแล้วเนาะแล้วเห็น แล้วมีการไลฟ์สดด้วยถูกไหมคะ บอสก็แบบเข้มแข็งเข้มงวดมากรอบรอบเนี้ยมาตรการก็สูงสุดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าบอสก็จะซีเรียสแล้วก็กลุ้มใจมากในเรื่องที่ประเด็นของการบูลลี่นะคะเพราะว่ามันไม่เป็นการยอมรับกันไงคะแล้วลูกของลูกที่รักก็คืออุ๋งอิงนี่เป็นลูกรักของบอสนะคะ นะคะเพราะนั้นคือบอสก็หนักใจแล้วก็เครียดนะคะเมื่อวันเมื่อวานที่พูดก็ ไม่ไม่ได้ยอมรับถูกไหมคะแดนเซอร์ผู้นั้นไม่ยอมรับแล้วก็โยนประเด็นไปสู่ช่องเกาะติดนะคะซึ่งพี่หมอนอิงดูแลอยู่ อันนี้ก็เป็นระอุยังอยู่ยังอยู่ในขั้นตอนระอุนะคะยังยังไม่อะไรนะคะคงเก็บข้อมูลคงอะไรยังไงหลายๆคนหลายๆช่องนะคะก็ติดตามกันอยู่ นะคะว่ามันจะยังไงเพราะว่าการบูลลี่น้องเนี่ย บอสก็พูดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ซีเรียสมาก เอ่อ เอฟ ซี ของน้องอิงเนี่ยมีทั่วโลก จะโพสต์ตอนไหนจะคุยตอนไหนกับกับสื่อต้องให้เรามาระวังทั้งหมดก็ได้มาสอนกันซึ่งอันเนี้ยมันก็เกิดยังไม่แล้วเรื่องนะคะยังไม่จบแน่ๆอาจารย์แม่ว่ายังไม่ จะไม่จบแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อมันก็แค่ประเด็นการระงับใช้ช่อง ถูกไหมคะแต่อย่างอื่นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันต้องรอหมดฤดูกาลหรือยังไงอะไรเป็นเรื่องของผู้บริหารไง พอป๋าอำนาจมาโพสต์อย่างนี้ แกก็พวกเราก็จับตามองเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ลุงอำนาจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นที่รู้กันอยู่ในหมู่พวก เอฟ ซี คือลุงอำนาจนี่ก็เขินเขินอายนะคะแล้วก็ แอบแอบมองน้องอุ๋งอิ๋งนะคะไม่ค่อยกล้าจะคุยมีช่วงระยะหลังนี่แหละตั้งแต่พ่อโจ ช่วงเปิดฤดูกาลของปีนี้เข้ามาเนี่ยพ่อโจก็มีงานเยอะนู่นนั่นลงมาวงสองบ้างหรืออะไรเงี้ย หรือไม่อยู่หรืออะไรเงี้ย ลุงอำนาจก็เป็นตัวแทน ของพ่อโจถูกไหมคะเคารพนับถือมากเนาะแล้วลุงอำนาจก็อยู่คุมวงกับคุณย่าสุภาพก็สนิทกันภาพน่ารักทั้งหลายแหละที่ลุงอำนาจไปแอบถ่ายหรือว่าอุ๋งอิ๋งเรียกลุงอำนาจนู่นนี่นั่นเราก็จะเห็นมาเป็นระยะระยะเนาะ ที่ที่วันก่อนเนี่ยได้ได้ภาพที่น่ารักก็คือ ภาพที่ตบมือกัน นะคะแล้วก็ลุงอำนาจก็ส่งภาพเนี่ยไปให้ป้าลำพันธ์ซึ่งเป็นภรรยานะคะก็โพสต์เรียวโพสต์อะไรนะคะทำให้แบบว่า เอฟ ซี ก็หัวเราะ ยิ้มกัน อันนี้เลยถูกใจนะคะ เออแล้วครั้งเนี้ย เนี่ยความสัมพันธ์มันไอ้นั่นขึ้นมาลุงอำนาจก็รักอุ๋งอิ๋งมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือพอเข้ามาก็ทำความเจริญให้องค์กรไง เขาอยู่ตอนนั้นก็อยู่คู่กับบอสโจก็จะรู้เลย กอดคอกันลำบากมาช่วงหนึ่งแหละ แล้วยังมาเจอโควิด เมื่อมาเจอกับอุ๋งอิ๋ง มันไปอย่างที่สุดเลย ความเจริญมันเข้ามาม่วนไปหน้ากันหมด ทุกคนรู้ไง เนี่ยพอถึงเวลาแล้วพอโพสต์นี้ออกมามันก็เลยทำให้ พวกเราต้องแบบพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี พลังเงียบไม่เงียบทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกคนเลย ทั่วโลก ทั่วแดนโลก รอบโลกเลย ต้องมานั่งจับตามองเกี่ยวกับประเด็นที่ลุงอำนาจได้เขียนขึ้นไว้นะคะ ก็นี่แหละ และคำพูดว่าน้ำใกล้ลดแล้วเนี่ยก็คืออะไรอะไรต่างๆ มันก็คงจะเกิดขึ้นใช่ไหม ตรงนี้ว่าการมาตีความหลายๆช่องก็เริ่มเอาไปเขียนเนาะ เพราะว่าลุงอำนาจพูดทีไรก็คือสะเทือนสะเทือนทั้งวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสะเทือนหมดนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ที่ประเด็นร้อนแรงเนาะมันยังไม่จบ แม้กระทั่งคือว่าเพราะเหตุที่ไม่จบเนี่ยคุณแม่เพราะว่ามันเกิดจากการที่ว่ามันกลางฤดูนะคะ มันกลางฤดูแล้วก็ถ้าทำอะไรไปยังไงมัน มันมันมีสัญญากันไหมอะไรยังไงเนาะ มันก็ทำให้เราต้องต้องมา รอรอเวลา ในเมื่อพอรอเวลาเนี่ย อะไรมันก็จะเกิด มันเกิดตามทางการเดินทางของเวลา ถูกไหมคะ คนโน้นคนนี้ในการที่เขารู้เขาเห็นกัน บางเรื่องบางราวก็เนี่ยเป็นปริศนา ให้เราก็ต้องมานั่ง <laughs> จับตามองกันอีกเนาะ ว่ามันจะไปอะไรยังไงแล้วร้ายแรงมากไหม ตรงนี้เป็นสิ่งที่เดาไม่ได้ เดี๋ยวต้องติดตามอีก แต่อย่างไรก็ดีนะคะ อีก อีกสองวันเนาะ สองวัน เอ่อ สาวน้อยวงหนึ่งก็จะลงมาภาคกลางอีกแล้ว ไล่ตั้งแต่ศรีราชาบางพลีบางบ่อ นะคะ ก็ เดี๋ยวก็จับตาดูในช่วงนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ รวมถึงดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ